สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ ตอนนี้ก็ ผมตะวันนะครับ ช่องตะวันผักและผลไม้ ภาคตะวันออกนะฮะตอนนี้อยู่ตลาดเทศบาลเจ้าพระยานะครับสุรศักดิ์นะครับ นะครับเมื่อนี้ก็มีโอกาสนะครับลงนะสินค้ามือแรกนะครับ นะครับ สินค้ามือแรกของเฮานะนะครับเบื้องต้นนะ นะครับมื้อนี้วันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะพี่น้องเนาะ นะครับ ผลไม้หวายนะครับ ชุดนี้ผมจะเอา มาขึ้น อ่าหน้าร้านนะหน้าร้านผมมีอยู่สองฝั่งนะครับ อ่าฝั่งที่เขาสั่งไม้นะที่ท่านนายกสั่งไม้เนี่ยจะอยู่ข้างนอกนะฮะนะครับ พื้นที่ตรงนี้จะค่อนข้างที่จะโล่งโปร่งสบายนะฮะสำหรับการที่จะมาจับจ่ายซื้อขายช่วงตรุษจีนนะครับบ่แออัดแน่นอนนะฮะเพราะว่านี่คือพื้นที่ที่เขาเตรียมไว้ทั้งหมดเลยนะครับ พื้นที่สะอาดที่จอดรถเป็นร้อยๆไร่นะฮะที่ศรีราชา นะครับพี่น้องผู้ใดสนใจนะของหวายนะครับที่ได้รับชมช่อง YouTube ของตะวันผักและผลไม้เนี่ย ก็ติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ศูนย์ เก้า สี่ สอง ห้า สี่นะครับสอง แปด เก้า สองครับ นะครับติดต่อเข้ามาได้เลยแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งนะฮะ สำหรับเสี่ยติ๊กน้องชายผมเนี่ยจะอยู่ตลาดรัตนากรนะครับอ่าเครือสาพัฒน์นะครับตรงข้ามกับตลาดเลยเลยนะครับของ อ่าบางส่วนนะฮะ จะไปลงที่บ้านเสี่ยติ๊กแล้วนะฮะนะครับตรงนั้นนะค่อนข้างที่จะเป็นแหล่งชุมชนเหมาะนะครับนะครับ ร้าน เสี่ยติ๊กผลไม้บายเจดานะครับตรงนั้นได้เลยนะครับ แต่ตรงนี้จะมีผักด้วยนะฮะ นะครับพี่น้องผู้ใดนะครับพี่ๆท่านใดนะครับที่ดูไลฟ์สดที่ดูช่อง YouTube ผมอยู่เนี่ยนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นผักที่ท่านต้องการใช้ไหว้นะฮะนะครับ ผลไม้ที่ใช้ไหว้มาที่นี่ครบเลยนะฮะมาที่ร้านผมนี่ครบเลยนะครับทั้งผักและผลไม้เลยนะครับยังไงก็ ฝาก นะครับ ทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่อง YouTube ของตะวันผักและผลไม้ อ่าให้กำลังใจนะครับวัยรุ่นทำกินด้วยนะฮะ นะครับบรรยากาศที่ร้านนะ นะครับสบายโปร่งโล่งแน่นอนนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ นะครับ นี่เลยนะฮะบรรยากาศนะฮะนะครับ น้องๆกำลังช่วยกันจัดรายการนะฮะ อันนี้คือรายการบางส่วนนะ นะครับ นะครับทำเลยังเหมาะมากนะครับนะครับยังไงก็ติดต่อท่านนายกเข้ามาได้เลยนะฮะ นะครับแล้วก็ติดต่อน้องไม้ได้เลยนะครับเจ้าที่นตลาดเจ้าที่ตลาดนะ นะครับนี่เลยนะครับบรรยากาศนะครับ ขออนุญาตนะครับไป จัดหน้าร้านซอยเด็กหน่อยก็ได้ครับเด้อมันตีสองกว่าแล้วนะครับ แล้วจะเราจะจัดหน้าร้านบ่ทัน นะครับ อ่าอย่าลืมนะครับเด้อพี่น้องเด้อนะครับช่อง YouTube ตะวันผักและผลไม้ภาคตะวันออกนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามให้กำลังใจเด็กหน่อย วัยรุ่นบ้านนอกนะครับทำกินให้ก้าวไปสู่ อ่านะครับ สินค้านะครับยังไงก็ขอบคุณหลายๆด้วยพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ